นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์เร่งปิดดีลฮาวีบันอีกหนึ่งแนวรุกเป้าหมายปีศาจแดงซัมเมอร์นี้ ความเคลื่อนไหวนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ สี่ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงจ่อยื่นข้อเสนอก้อนโต สามสิบห้า ล้านปอนด์ หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทจากเลสเตอร์ซิตี้น้องใหม่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ก่อนหน้านี้เดลี่เมลสื่อดังอังกฤษรายงานว่าปีศาจแดงสนใจคว้าตัวดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้รายนี้เช่นกัน โดยมีโอกาสสูงที่จะคว้าตัวได้ เพราะเอนโซมาเรกากุนซือใหม่เลสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังลูกทีมลงฝึกซ้อมมือแรกในช่วงพรีซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ว่า เขาเจมีวาร์ดี้จะอยู่กับเราต่อไปแน่นอน เขาคือนักเตะที่น่าเหลือเชื่อ แต่กรณีของบานเขาจะอยู่ต่อกับทีมหรือหรือไม่เป็นเรื่องที่ยังตอบไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ สำหรับบานตกเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมามีรายงานว่าสาลิกาดงยื่นข้อเสนอถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้ที่ทำผลงานยิง สิบสาม จาก สามสิบสี่ เกมในพรีเมียร์ลีก